อีกอันหนึ่งพูดถึงเรื่องกองกองทุนไอ้กองทุนเนี่ยมันมีมานานแล้วอาจารย์
ก็ไม่มี
ครับ
ครับ
แล้วมันก็โทษนะเสียทุกกองทุนแหละ
ใช่ใช่
ตั้งแต่กองทุนร่วมทุนสมัยก่อนลงลงลงน้ำเนี่ย นะกองเล็กกองน้อยจนกระทั่งตอนนี้มีกองหนึ่งอยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมก็มี
ครับ
อืม
แต่ว่าคนที่ได้เงินจากกองทุนก็จะจำกัดมาก แล้วก็เป็นรายที่ค่อนข้างจะแข็งแรง
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นดีไซน์ว่า ต้องมีกองทุนนั่นนี่ไม่ต้องเลยนะ ผมแนะนำให้ พรรคเนี้ย ไปใช้ไปใช้แนวทางเมื่อกี้ของเราที่พรรคนู้น
อ่า
<laughs> เอาแบงค์รัฐอาจารย์เอาแบงค์รัฐอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
และที่สำคัญนะ
ใช่
คนของพรรคเนี้ยต้องเปลี่ยน mindset ก่อนเพราะคุณอยู่กับสสวมาหลายปีดีดักเลยนะ
อ่าใช่ใช่
ทุกวันนี้ คุณก็ยังมีเชื้อของพวกคุณนี่แหละอยู่ในสสวอยู่อ่ะ
เออเออ
แต่แต่ว่าวิธีการไม่เคยเปลี่ยนไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเปลี่ยน mindset คือตัวพวกคุณนี่แหละต้องเปลี่ยน mindset
ทั่วคน
ไม่ไม่พรรคพรรคนี้ไม่ได้ไม่พรรคนี้ไม่ใช่แค่กับสสวนะพรรคนี้เขาอยู่กระทรวงการคลังมาก่อนไม่ใช่เหรอปัจจุบันก็จะเป็นอยู่
ครับ อ่ะใช่ ใช่แล้วก็เคยอยู่กระทรวงพลังงานมาด้วยกับคนเนี้ย
เออ
อ๋อเหรอ
คนที่มาพูดเนี่ยเคยอยู่กระทรวงพลังงานมา
เออ
เนี่ยกลุ่มกลุ่มพรรคนี้เขากลุ่มหัวใจ
ก่อน อืม
แบงก์รัฐอยู่นะ
ครับ
ครับ
ถูกครับเขารู้ขับเคลื่อนได้ดีอ่ะ
เล่นได้เลยเล่นได้เลย
ขออนุญาตข้ามไปอีกพรรคหนึ่ง
ครับ
อีกพรรคหนึ่งเนี่ยชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะครับคล้ายๆกันคล้ายๆกันที่ที่ที่พี่สุรชัยพูดเมื่อสักครู่นี้เลยครับอ่าเขาเนี่ยเขาเขาเป็นทีมทำงานของทางอ่าอ่าพรรคพลังประชารัฐเดิมมาก่อนนะสันติกีรตินันท์ด็อกเตอร์เหมือนกันนะอันนี้เขาก็เสนอเลยเขาก็บอกเลยว่าอ่านโยบายที่ดีต้องทำได้จริงตรงจุดแล้วก็ไม่สร้างปัญหานะครับตลาดทุนวันนี้เนี่ยนะครับยังสิ่งที่ยังไม่มีใครทำก็คือเป็น
อ๋อ
venture capitalist หรือธุรกิจร่วมทุนนะครับนอกเหนือจากตลาดทุนในภาคการเงินก็คือเอา สถาบันการเงินของภาครัฐนี่แหละครับทั้งหมดเนี่ยออกจากการกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยและก็ให้กระทรวงการคลังกลับมากำกับดูแลเองแนวคิดที่บอกว่าสินเชื่อปล่อยแล้วทุกรายเสียไม่ได้เจ๊งไม่ได้เป็นหนี้เสียไม่ได้ต้องเปลี่ยนนะเขาบอกให้เอาหลุดออกมา
เออนี่เหมือนกับที่พวกเราคุยกันมาตลอดนะ
และให้ให้ให้ ครับให้เอาเงื่อนไขหลุดออกมาทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ภาคราชการเนี่ยนะครับกฎหมายภาครัฐเนี่ยยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยแล้วก็ไม่มี
เออ
synchronization นะครับเขาก็บอกว่าต้องเอาหน่วยงานราชการทั้งหมดมาเลยแล้วก็ส่งเสริม เอส เอ็ม อี อย่างแข็งแรงคนแรกที่เขาจะทำเลยก็คือสสวต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นพยัคฆ์มากขึ้นดูแล เอส เอ็ม อี ได้อย่างแท้จริงและต้องเปลี่ยนบทบาทสสวส่วนจะแก้พรบหรือไม่นั้นก็ไปว่ากันในรายละเอียดนะอันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะผมว่าวันนี้เนี่ยไอ้ตรงที่เป็นนโยบายรัฐบาลนโยบาย เอส เอ็ม อี ที่ดีที่สุดเนี่ยต้องต้องรายการเราเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
เพราะอย่างนี้พี่เพราะอย่างนี้เมื่อสักครู่เนี่ยที่พี่ที่พี่สุรชัยสรุปให้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นจิ๊กซอว์ได้สมบูรณ์แบบมากเลยครับอันแรกสุดเลยก็คือว่า เราต้องเพิ่มบทบาทสถาบันการเงินภาครัฐ นะที่เป็นที่เป็นต้นตอที่จะเอาเอาเงินไปให้กับกับกับให้กับประชาชน
อยู่ อารมณ์
โดยต้องเปลี่ยน mindset ภาครัฐ หรือเปลี่ยนกฎเกณฑ์ที่คุมภาครัฐอยู่ว่าเฮ้ยคุณต้องไม่ไปลงโทษเวลามันเป็นหนี้เสียถูกไหมครับหรือว่าถ้าจะเป็นหนี้เสียคุณต้องพยายามทำให้เขากลับมาเป็นหนี้ดีให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยครับเนี่ยคือ mindset ภาครัฐเลยนะครับถัดมาเนี่ยก็คือเราให้พัฒนาต้นทางที่เป็น policy maker คือสสวให้เขาติดปีกมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
มีงบประมาณทำอะไรให้มันเป็น
อ่า
activity based เป็น mission based พูดง่ายๆนะ mission มันดูใหญ่ดีนะ mission based ไม่ใช่
ใช่
event based อย่างที่คุณทำกระดอกกระแดกที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามก็คือว่าต้องไปพัฒนาคนที่จะมาช่วยเป็นตัวช่วยจริงๆ ก็คือบสยนั่นเองใช่ไหมครับนะพวกการค้ำประกันพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลืออยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับเช่นตัวที่จะมาเพิ่มเพิ่ม
อ่า
privilege หรือเพิ่มอะไรเช่น บี โอ ไอ เอส เอ็ม อี เป็น บี โอ ไอ อ่า B บี
ใช่
โอ ไอ privilege หรือนู่นนี่ไปอะไรไปที่ให้กับไซส์เล็กที่ให้กันเนี่ยก็เข้ามาก็คือเนี่ยครับการดึงเอาหน่วยงานทั้งหมดที่มีอยู่เข้ามานะครับสุดท้ายซึ่งเป็นสุดท้ายก็คือถ้าคุณคิดว่าการกู้เงินอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะ
ไซส์ไซส์เล็กเออ ใช่
โหดไป debt equity ratio มันมันอาจจะสูงไป รัฐบาลก็มาช่วยโดยการเอากองทุนทั้งหมดเนี่ยเข้ามาเติมเป็นทุนนะเพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยให้มัน delay ไม่ต้องมาจ่ายดอกเบี้ยทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะจะกู้สักร้อยหนึ่งเอาไปเงินกู้หกสิบพออีกสี่สิบมาเป็นทุนก่อนแล้วถ้าอนาคตคุณโตไปได้ก็ว่ากันแต่ถ้ามันโตไม่ได้จะฝ่อไปด้วยกันก็ก็รัฐบาลก็เข้าไปช่วยด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่นี่มัน
อันนี้ครบวงจร
นี่มันครบวงจร
อ่า
<laughs> ไม่ต้องดูพรรคอื่นแล้ว
เมื่อกี้พูดถึงดรสันติกิรนันท์นี่ผมก็พอรู้จักท่าน
ครับ ครับ
ท่านท่านท่านอยู่ในแวดวงเรื่องนี้อยู่
อืม
ซึ่งอยากจะสรุปต่อจากอาจารย์อารักษ์แบบสรุปซ้อนสรุปเลยนะ
ครับ
ก็คือแค่นโยบายของพรรคท่านเนี่ย
ครับ
แยกออกไปว่าไอ้ดูแลผู้ประกอบการตั้งแต่เกิด
อืม
กลุ่มที่สองคือโต กลุ่มที่สามคือเจ็บ
ครับ
ครับ
เกิดเนี่ยคุณประกาศเลยสิว่านโยบายคุณจะทำให้สสวเนี่ยไปออกนโยยุทธศาสตร์สร้างให้เกิด เอส เอ็ม อี เยอะๆสร้างให้คนมาเป็นผู้ประกอบการเยอะๆปีหนึ่งห้าแสนสามแสนเนี่ยประกาศ
อืมอืม
ครับ
อืม
แล้วก็ไปออกออกไม่ไม่ใช่
ครับ
event base อย่างที่บอก mission base เลย แล้วไปไปให้แต้มต่อจดทะเบียนง่ายขึ้นไม่ต้องเสียค่าจดทะเบียนบริษัทละ ห้าพัน ได้ไหม เสียแค่ห้าร้อยก็พอ
ครับ
จดห้างก็ร้อยเดียวก็
ครับ
ก็
พออย่างเงี้ย
อืมอืม
ไม่รู้จะเอาค่าธรรมเนียมไปทำไมเยอะแยะคัดเอกสารทีใบละสองร้อย
ใช่
หนังสือรับรอง
ครับ
ใช่
ชุดละสองร้อยเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเลิกซะ นี่คือเกิดถ้าคุณทำให้เกิดเยอะ
อืมอืม ครับ
คนจะเอาเงินลงทุนมาทำธุรกิจเยอะ
อืม
ถ้าคุณทำให้เกิดเยอะมันก็จะไปเกลี่ยเอาธุรกิจกระจัดกระจายให้มันเกิดเรียกว่า มันจะเกิดเขาเรียกโมเมนตัมหลายรอบ
ครับ
ครับ
สองก็คือโตโตเนี่ยโอ้โห คุณออกเงื่อนไขการช่วยทางด้านเงินทุนหรือร่วมลงทุนที่ว่าที่อาจารย์ว่า
อืม อืม
เออเออ
ครับ
ยิงสองขาเลย
ครับ
สินเชื่อผ่านภาครัฐ กองทุน
ครับ
ร่วมลงทุนผ่านหน่วยงานรัฐไอ้แบงก์รัฐ เอามาลงขันกันเลย
ครับ
อย่างเงี้ยผมว่ามันฉีกสองขาเนี่ย
อืม
อืมอืม
คนโตก็โตไปเลย
ครับ
อ่าฮะ
อืม
และสุดท้ายเจ็บ
เออ
เจ็บนี่ก็จะไปฟ้องไปอะไรเขาก็ต้องมีหน่วยงานรักษาเยียวยาโรงพยาบาล
ใช่ใช่
มีที่ปรึกษา
เข้า
มีคนอารมณ์รวยเรื่องไก่เกลี่ยเรื่องอะไรยืดหยุ่นผ่อนปลนให้เขา
ใช่ อืม
ครับ
จนกระทั่งเขากลับไปกลับมากลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมได้ก็ฝีมือ
อืม
อืม
อ่าเนี่ยครับผมคิดว่า ฟังไปฟังมาพรรคเล็กของดรสันติกิรนันท์นี่กลับกลายเป็นดูจะโดนตรงกว่าคนอื่น
ครับ
ครับ
ใช่ใช่ครับเข้าใจมากกว่าเข้าใจกระบวนการมากกว่าครับ
เออ เออมันมันอาจจะ
มีมีของมีของครับ
ครับเชิญอาจารย์เลยครับ
อ้าวมีมีของเล็กๆนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเป็น strategy มากกว่าอันนี้ของทางคุณวรวุฒิที่พรรคชาติพัฒนากล้านะครับก็บอกว่าเขาอยากเสนอเป็น Cloud Factory ก็คือให้อบตเป็นคนลงทุนในแต่ละชุมชนเลยแล้วก็ โรงงาน เอส เอ็ม อี เนี่ยจะได้มาทดลองใช้ได้โดยไม่ต้องลงทุนเพราะว่าเป็นงบของอบตนะครับแล้วก็พัฒนาแพคเกจจิ้งพัฒนากระบวนการผลิตพัฒนาคุณภาพสินค้าโดยไม่ต้องลงทุนทำโรงงานเองผมเองก็ตอนแรกก็ดูดูดูดีๆดูเอ๊ะมันก็ใช้ได้แต่ว่าพอไปดูแล้วเอ๊ะแล้วมันจะยังไงอะในเมื่ออุตสาหกรรมมันมีเยอะไปหมดเลยจะให้อบตลงทุน ทุกอุตสาหกรรมเลยหรือจะเอาตังค์มาจากไหนอะไรเงี้ยนะฮะเพราะทุกวันเนี้ยที่เราเห็นที่เราไปเยี่ยมสหกรณ์กันนะครับพี่บ๊วยพี่สุชัยนะนั่นก็นั่นงงก็เงินจากสหกรณ์นะครับก็มีบางคนก็ไปได้ดีบางคนก็ไปไม่ได้นะครับและมันก็ต้องทำได้โดยเฉพาะบางธุรกิจเท่านั้นเองมันไม่สามารถจะทำได้หมดนะฮะอันนั้นรู้สึกว่าใช้กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ช่วยเรื่องเครื่องจักรซะด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ครับครับ
คือคือคือแนวคิดดีนะหลักการดีนะแต่ส่วนใหญ่จะไปไม่รอดเรื่องบริหารจัดการ
ครับ ครับ
นะครับเราเราเราเห็นแล้วใช่ไหมโอท็อปโอท็อปอะไรนะโอท็อปช็อปอะไรเนี่ย
ใช่
ที่ทุกจังหวัดมีมีแล้วมันกลายเป็น
โอ้ครับ
ใช่
ร้างหมด
ใช่ร้างหมดเลย
ใช่
เพราะว่ามันมันมี
ครับ
hidden หลายอย่างมีเรื่องทำเล
อืม
นะมีเรื่องเงื่อนไขมีเรื่องการดูแลรักษาบำรุงโอ้
ครับ
ครับ
ที่สุดแล้วอะไรที่มันเป็นเรื่องธุรกิจเนี่ย ผมคิดว่าอย่าให้หน่วยงานราชการเข้าไปยุ่งเลย
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจต้องให้นักธุรกิจทำ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจต้องทำโดย เชิงธุรกิจจริงๆแต่ว่าให้แต้มต่อเขาก็ได้
อืม
ให้แต้มต่อก็ได้
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ใช่
เอ่อเอาว่าใช้กลไกที่มีอยู่หนึ่งก็คือตัวสสวสองแบงก์รัฐ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์แล้วก็สามก็คือทำให้มันเป็นแบบ
ใช่ ครับ
เป็นเป็นนโยบายที่มันไปช่วยทุก เราเรียกว่าทุกวงจรธุรชีวิตธุรกิจอาจารย์
ครับ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อีกสักท่านหนึ่งนะครับขอท่านสุดท้ายคุณสุพันธ์มงคลสุธีคุณสุพันธ์ใน
อ๋อของ
อ๋อ
ฐานะพรรคไทยสร้างไทยอันนี้เขาบอกเลยนะเขาบอกว่าเขารู้ pain point เพราะเขาเคยเป็น เอส เอ็ม อี มาก่อนนะครับเราต้องมีวิธีแก้หนี้ให้เขาหลุดจากเครดิตบูโรคือหลุดจากหนี้เสียนะครับแล้วก็แก้หนี้นอกระบบนะฮะเขาก็จะมีการตั้งกองทุนเพื่อให้ทุกคนได้กู้ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทโดยไม่ต้องค้ำประกันเพื่อให้เขาฟื้นกลับมาก่อนนี่คือสิ่งที่เขาจะไปแก้คือเติมเงินให้นะครับแล้วก็ให้ไปหมุนเวียนแล้วก็กฎหมายเยอะแยะไปหมดเลยเขาจะต้องปลดล็อกกฎหมายข้อสองนะครับที่เป็นอุปสรรคทั้งหมดซึ่งเขาก็มีทำอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่ามีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับที่เป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจสุดท้ายก็คือจะต้องมีนิคมอุตสาหกรรมของ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะ เป็นคลัสเตอร์เลยนะครับเติบโตทั้งคลัสเตอร์มีทั้งกองทุนนวัตกรรม เพื่อให้มี innovation ใหม่ๆมีแพลตฟอร์มให้เขาได้ส่งออกที่เร็วขึ้นมี เค พี ไอ ชัดเจนที่สำคัญรัฐบาลต้องทำหน้าที่เปิดตลาดให้เป็นงานระดับ world class ให้ได้ต้องเปิดโอกาสให้ เอส เอ็ม อี มากที่สุดครับนี่คุณสุพันธ์ก็จะเสนอครับ